สวัสดีครับพี่โก้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดียามบ่าย
เปลี่ยนอาชีพรถไถจอด
คลิปนี้พามาดูหนึ่งอาชีพของพี่โก้ครับ ส่งน้ำครับ เป็นผู้ชายขายน้ำซะแล้ว
ขายน้ำ น้ำหวานน้ำหวาน
โอ้ ว่าจะอยากชิมดูหน่อยน้ำนี่อร่อยไหม
ไฟมันตัดอยู่
เจอฮีโร่สายเบรกครับ อู้ ใส่ ได้100ถังมาพี่
ถังหนึ่ง20 โล
กี่
110 ถัง
110ถัง
แล้วก็
กี่กิโล2 ตัน
ถัง สองถัง
อู้2 ตันครับ มาดูฮีโร่สายเบรกครับ โอ้โห นี่ เนบเอ็นเลย
นี่ยังไม่เต็มนะนี่ ถ้าเต็มนี่ยก
<laughs> นี่อันนี้เครื่องดื่มไหม เนี่ย เครื่องดื่มไหม
เครื่องเดิม
นี่น่าจะตัวเก่าของผมเนาะ
มันมีไอ้นะหน้าปัดเดียว
ฮะ
อันนี้ไอ้นี่หน้าปัดอันเดียว
อ๋อ
มันขึ้นทั้งสอง
นี่มีหน้าปัดเดียวนี่ ให้เปิดดูเครื่องหน่อยดิพี่ สายแบกครับนี่ครับ น้ำ100ถัง อุ้ย แหนบแอนเลยดูอะ ดูแหนบ โอ้โห วันหนึ่งส่งกี่ถังพี่
อันนี้เมื่อเช้าไป150แล้ว
เมื่อเช้านะ150ถังแล้ว
อันนี้อีก80
โอ้
ถัง
โอ้
ไม่พอกัน
เครื่อง
โอ้อันนี้แตกเป็น
อะไร
ซึมคลาส
โอ้แบต
ซึม
มันหักหมดแล้วมั้งนี่
จุลเอนั่นนะ อันนะวัว
บอ
มันเชือกวัว
ชนวัว โอ้
หมดเลย ส่วนมันอะไร
เครื่องเหมือนกันเลย เหมือนกันไหม เครื่อง
สองอะไรนะ SD ตัวนี้
ฝานี้
ยังอยู่เลย
ลองเปิดดูเครื่องนั้นดิเหมือนกันไหม นี่น้ำมันมันรั่วตรงไหนนี่
นี่
ฮะ
ไอ้สปริงตูดปั๊มกับตัวนี้ตัวหนึ่ง
บอ อ๋อหัวฉีดหัวฉีด
ไป ไปไอ้นี้แล้วนะไม่หาย เนี่ยเปลี่ยนนี่ใหม่แล้ว เขาเปลี่ยนแล้วมันไม่หายเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ เขาว่ารุ่นนี้แกร่งจริงๆครับ สุดยอดของความแกร่ง
นี่ไอ้เครื่องมันเยิ้มเพราะไอ้นี่มันแตกไปได้ดูนะเครื่องมันร้อนขึ้นนี่มันเกินขาดหมดเลยแหละเนี่ยนี่มันแตกเพิ่งเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
แตกคืออะไรนะปั๊มน้ำอะไรนะ
ความร้อนขึ้นเลย
วาล์ว ความร้อนขึ้นเลยนี่ไปกินเนี่ย
อู้
ที่ฟ้าไม่โกง
อู้
นี่จะดับเครื่องขาด
นี่
แป๊บเดียวเองแตก พับน้ำหมดเลย
นี่พี่มาดูเครื่องคันนี้
เนียบกิ๊บเลย
<laughs> เนี่ย แห่งกิ๊กคันนี้ เหมือนกันเนาะ ฝาเหมือนกันแต่ตอนนี้เอาฝาฮีโน่มาใส่นะเนี่ย ฮีโน่หรือมิซู โอ้หัวน้ำรั่วป่ะน้อง
มันจะรั่วแล้ว นี่ไปใส่ power ป่ะ
ครับ power กับ A พี่เก่งติดตั้งมาให้
ตัวนี้ของผมก็ใหม่ดิ
นี่
แต่ว่ามัน น้ำมันหยดข้างในก็เลยถอดออก
อืม
ถอดอยู่บ้านนี่เครื่องตัวนี้ซึ่งเปลี่ยนใหม่ๆเปลี่ยนใหม่ๆแล้วก็ถอดออก
อืม
แล้วเปิดไปมันเป็นน้ำหยดข้างใน
ครับ อันนี้ไปร้อยถังมานี่
อันนี้80
80หมดไหม
หมด
หมด
เตรียมตับแล้วขายดีด้วยน้ำ
ประมาณ6 โมง
หน้ามันร้อนเนาะ
อันนี้ถ้าไม่รอก็ไปหมดแล้วดิรออยู่
อ๋อ
เอาไปลงเจ้าหนึ่ง45 ถัง ร้านขายของ15น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 7-8 ถัง เหลือ8 ถัง
วันหนึ่งวิ่งกี่รอบพี่
สองรอบ
สองรอบก็ทั้งวันแล้ว
นี่ก็เพิ่งมาทำมันร้อนเลยพัก
บอ
บ่าย 2จนถึงนี่แหละเพิ่งทำ
อ๋อ
มันร้อน
แล้วตอนวิ่งนักเรียนเอาเวลาแบบไหนมา
ฮะส่งเรียนเสร็จก็มา
ส่งเรียนเสร็จก็มา ได้กี่รอบวันหนึ่ง
รอบครึ่ง
รอบครึ่ง
ตอน
วันหนึ่งนะ
เพราะมัน4:30ต้อง4 โมงก็ต้องไปแล้วไงไปรอนักเรียนอันนี้มัน4 โมงกว่าใช่ไหมก็ถึง6
อ๋อ อ่า
โมง
อ๋อ
6 โมง เย็นๆสบายๆเลย
ครับ
ก็กลับ มันไม่หมดรถตอนเย็น
ครับ
เราไปรับนักเรียน4 โมง
วิ่งระยะทางส่งไกลไหม
นี่ก็ไปตลาดไอ้ตลาดกับบขสเอง
อ๋อ
ตลาดกับบขส
สูง
น้ำมัน
สุดวันหนึ่งทำได้กี่ถัง
300
วันหนึ่งนะ
ตอนร้อนเมื่อกี้วันจันทร์หรือวันอาทิตย์เมื่อกี้
อู้ 300ถัง
300เครื่องทำไม่ทัน
แล้วเราส่งถังเท่าไหร่อ่ะ
12 บาท
12
ซื้อ4 บาท
เขาขาย 15
ร้านค้าเราซื้อเขา4 บาท
อ๋อ เราต้องทำอะไรบ้าง
ล้างก็ยกขึ้น
ล้างถังนะเราต้องทำเอง
ล้างเอง ถ้าจ้างเขาก็บริษัทอื่นเขาจ้างถังละ3 บาท
อ๋อ
อันนี้เราทำเองเราไปจ้างอะไรก็แล้ว
ครับ
สองคนช่วยกัน
ไปยกมาใส่ขึ้น ไป กี่คนพี่ มีกี่คันมาวิ่งนี่
2 คัน 3 คัน
พอ
พี่น้องขับรถไถ
อ๋อ
ดันเสร็จแล้ว ย้ายไปโคกเมืองพรุ่งนี้เช้า
วันนี้มาเอามอเตอร์ไซค์ครับ คันนี้ให้พี่โก้มาใช้ ตอนวิ่ง
นักเรียน
ส่งนักเรียนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แหละ
บ่
แล้วทำไมไม่เอาไว้ขี่ต่อต่อมันไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ ไม่จะเอาไปใช้ไง
ใช้ก่อนถ้า
สุดไหม โอ้น้องไม่สุดว่ะ
เดี๋ยวมันก็สุดเก็บไป
ต้องเฉียงว่ะ จัดระเบียบใหม่ ชนครุ น้องเอาครุออกก่อนเอามาไว้ฝั่งนี้ครุ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์บ่
โซลาร์เซลล์ข้างบน
โอ้
2 แผง
โซลาร์เซลล์
ประมาณ60 แผง
โอ้
3
ในบ้านนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย วัว
แบตเตอรี่ข้างหลัง
ประหยัดเลยเนาะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรสักบาท
แล้วหมดเท่าไหร่ลงโซลาร์เซลล์
200,000 กว่า
200,000
4 ปีแล้วมันคุ้มแล้ว
4 ปีแล้ว
ถ้าโรงน้ำอื่นก็เดือนละเกือบหมื่นนะครับไฟ
อู้ คุ้มคุ้มคุ้ม
ดูข้างในมีแต่ปั๊ม
โอ้ มีแอร์มีพัดลมมีตู้เย็นหมดเลย
ไม่เก็บ
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเราได้เท่าไหร่พี่
วันนี้700
วันนี้นะหักค่าน้ำมันแล้ว
น้ำมัน100
น้ำมันรถนี่นะ
เจอจริง
ประหยัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ประมาณรถชายนะไม่วิ่งไกลเนาะ
โอ้
ไปแค่บขสก็หมุนบขสแค่ตรงนี้เองเนาะ
100อู้แต่ไม่ใช่ สบายเด้อนี่ยกเหนื่อยเหมือนกันเด้อเนาะ
โอ้สุดยอดเลยกล้ามนะ
<laughs>
เรียกดูว่า20 โลนะ
เออ ยกทั้งวันนี่เหนื่อยเลยเด้อนี่ สองเลย
สองเลย
โอ้
ทำไม่ร้อนนะหยุดได้ครับอันนี้เลยกระเดาตอนก็เจอหยุดบ่าย
เนาะ
2ถึงบ่าย 3แต่ปกติ เห็นโรงงานอื่นไหมที่รถอื่นเขาจะวิ่งแต่ตี 4ตี 5นะ
อืม
ตี 4ตี 5เพราะเที่ยงเขาก็หยุดแล้ว
<coughs> ครับ
แต่เราไม่ นี่ไงครับ ช่วงเย็น
อืม
วิ่งทั้งวัน
ผลิตได้กี่ขวดวันหนึ่ง
นี่ประมาณ500หมด
วันหนึ่งอะ
แบตหมดพอดีครับ
500ขวด อ๋อ
500ถัง
500ถัง
โรงงานอื่นก็มีแต่เป็นพัน
<coughs>
นี่มันใช้
อืม
แบต6 7 8ก้อน
อู้ แต่มันดีเนาะประหยัดไฟเนาะ
ไม่น่าจะจ่ายอะไร
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยอะ
โรงงานอื่นแต่ ยังไม่ได้10,000 หมื่นเป็น
ครับ อยู่ไม่หน่อง
ดู เดี๋ยวไปมัดฝั่งโน้นใหม่ รถไถไปลงที่ไหน รถไถไปลงไหน
ไปลงดันดิน เออ
อันนนเจริญ
ไอ้ตะกู้ บ้านตะกู โก้เขาดินเหนือน่ะ เอ้ยสี่เหลี่ยมอ่ะแถวบ้านสี่เหลี่ยม <coughs> นี่เจ้า โอ้พี่โก้ใส่มอไซค์นี่กี่ปีแล้ว
สอง
2 ปีเนาะ
รถตู้ก็สอง
อืม
สองปีแล้วรถตู้
สองแล้วบ่
สองแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่
2 ปีแล้ว
ยางจะได้เปลี่ยนแล้วยางเนาะ
เมื่อเช้าไปเห็นยางมันปริข้างหนึ่งดิยางหน้า
นี่ ปริแล้วบ่
ดูเด้อเมื่อเช้าไปนั่นแหละ
ครับ
มันจะถ่ายไว้อยู่ จะเอาไอ้คู่มือรถไถอะ
เออ
อยู่ในตู้เห็นมันปริข้างซ้ายอะ
อ๋อ ปริเลยบ่
ปริเลยปริแก้มปริแถว
อืม
ดอกมันด้วย ล้อหน้าซ้ายจำไม่ผิดเมื่อเช้า
ไปเลยครับ ฮีโร่พันแกร่ง โอ้ หนักเอาเรื่องเลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราก็ตามไปเหมือนกันครับ พี่โก้นี่สุดยอดเลย มีรายได้เสริม ก็มีรายได้เสริม วิ่งส่งนักเรียนก็ได้เงินอีก <laughs> ส่งนักเรียนเสร็จก็มาขายน้ำครับ ได้สองเด้งอ่ะ ไปแล้ว นิ้งนอง ไม่ล้มนะ
ไม่ล้ม แต่อย่าขับแรงเท่านั้น
เออ
เชือกมันเล็กไง
เชือกมันเล็กเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม